สวัสดีครับ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ชุดราชินีหมอลำแห่งมหานคร แรงบันดาลแรงบันดาลใจจากชุดราชินีหมอลำ การแสดงขอนแก่น ออกแบบและตัดเย็บโดยคุณกฤษณะดาวสวย ห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ ด้วยกีบ บทที่มีการถักทอผ้ามาเป็นชุดประจำการประกวดในชุดมีชื่อว่า ชุดราชินีแห่งไหม ตัดเย็บโดยห้องเสื้อโอเคไหมอัญญา มิสแกรนด์ชุมพร ฝ้าย สานสายใยศิวิไลไทยอีสาน ภาคอีสาน นอกจากขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหม ยังมีสิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างก็คือฝ้าย ไม่มาทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม ยังมีเทศกาลดอกฝ้ายของเมืองเลยที่โด่งดังไปทั่วประเทศ ฝ้ายยังเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี ความเชื่อ ก่อให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจจากความสวยงาม ชุดภูไทย ที่มีเอกลักษณ์บ่งบอกถึงตัวแทนของภาคอีสานได้เป็นอย่างดี ออกแบบและตัดเย็บโดย มินมองดีไซน์ เชียงใหม่ มิสแกรนด์เชียงราย ชุดสายภูพานรำพึง ภูไทยกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่รองลงมาจากกลุ่มไทยลาว ซึ่งสันนิษฐานว่าถิ่นเดิมของชาวภูไทยตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของมณฑลยูนาน ต่อมาจึงได้ นครสวรรค์ ชุดสุดไหม มิสแกรนด์พิจิตร มิส แพร่ ชุดทุ่งรวงทอง รวงข้าวสีทองพิเศษแบบแฟชั่นชั้นสูงที่สง่างาม โทนสีทองมีความหมายถึงความสวยงามของทุ่งรวงทอง ซึ่งแสดงออกถึงจุดเด่นที่บ่งบอกว่าประเทศไทยมีอู่ข้าวอู่น้ำที่สมบูรณ์ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยมินมองดีไซน์ มิสแกรนด์ภูเก็ต ชุดกระเดื่องแก้วกัลยาณีดนตรีสาน กระเดื่องหรือลูกปัดเงินมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า อัตลักษณ์อันเด่นชัดของชาติศิลป์ถิ่นอีสาน ได้แรงบันดาลใจจากนางอัปสรา ตัวชุดถูกตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายอีสานทอมือสีขาวเป็นเกาะอก ปักผสมด้วยไข่มุกของชาวภูเก็ต เพื่อแฝงความหมายที่มาของผู้สวมใส่ เชื่อมโยงความงดงามของวัฒนธรรมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะเมื่อสาวใต้ได้ใส่ชุดนี้ ก็กลายร่างเป็นเทพีแห่งอีสานทวีปที่มีความงดงามเกินคำบรรยาย ออกแบบและตัดเย็บโดยดาร์สรัน ห้องเสื้อ เอ็น บี Phoenix นครปฐม แกรนด์ลำปาง ชุดสอนสีดา มิสแกรนด์สุโขทัย ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยคุณเชงเทศบาลจังหวัดสุรินทร์ ชาติพันธุ์เมื่อครั้งที่แสงพระจันทร์สาดส่องบนภาพสลักนางอัปสราตามภาพจำหลักในโบราณสถานของภาคอีสานตอนใต้ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยนายเกรียงศักดิ์คุณเศรษฐ์ห้องเครื่องบายน้องตึ้มบรบือ
เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องราวที่บ่งบอกความภาคภูมิใจของคนอีสานในเรื่องชุดอีสานชาติพันธุ์สร้างสรรค์อีสาน Creative by ขอนแก่น University ครับ
ครับผมเรียกได้ว่านะครับทั้งสวยงามและยิ่งใหญ่นะครับให้สมกับการเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศ
เราได้ยินเสียงกรี๊ดตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดที่
ครับผม
เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ
ใช่แล้วละครับคุณซีเกมและในช่วงเวลานี้นะครับก่อนที่เราจะทราบกันนะครับว่าสาวงามนะครับหรือผู้เข้าประกวดท่านไหนจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายในอีสานชาติพันธุ์นะครับตอนนี้ให้คณะกรรมการของเราได้รวบรวมคะแนนกันสักครู่หนึ่งครับ
โอ้โห ถูกต้องครับหนักใจแทนท่านคณะกรรมการในวันนี้เลยทีเดียวนะครับคุณแชมป์เอาละครับและในช่วงเวลานี้เราต้องขอใช้ช่วงเวลา ห้า ชุดอีสานชาติพันธุ์สร้างสรรค์ที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายก่อนที่จะมีแค่เพียงชุดเดียวครับที่ได้ Best อีสาน Creative Design นั่นเองครับ
ครับ
ผมต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาขอบคุณหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ กาแฟลดน้ำหนักมิสแกรนด์ น้ำหอมมิสแกรนด์ กันแดดนะต่อไปที่จะผ่านเข้ารอบขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ กาญจนบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มิสแกรนด์ เชียงราย ยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีครับ และ ผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบนี้นะครับได้แก่ Miss Grand Miss Grand อะไรดีครับ นั่นก็คือ Miss Grand ปทุมธานี
ยอดเยี่ยมมากๆครับน้องๆยังคงอยู่ด้วยกันนะครับเราจะทำการพูดคุยสอบถามกันถึงที่มาและ
ครับผม
โทษนะครับ